สวัสดีวัน syttende mai วันที่สิบเจ็ดพฤษภาปีหกเจ็ดจ้า ขบวนเรือแห่ ครับ นี่ไปเรือจะนี่คือไป เสียงเปิดปูดเลยจ้า เสียงเปิดปูดแล้ว อืม จ้า เสียงเปิดปูดแล้วเรือเปิดปูดแล้วค่ะ อืม นั่น ขบวนแห่เข้าไปใน ตัวเมืองเด้อค่ะเด้อ อืม อยากให้ดูซุ้ม เสียงนะจ้ะ เปิดปูดเปิดแต่ละเรือ ก็ใกล้เข้าตัวเมืองแล้วไงวันยาอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองวันยาอยู่ระหว่างกลางจุดใจกลางเมืองทำพิธี ก็เอนั่น จ้ะ นี่คือบรรยากาศยาถ่ายให้ดูนะจ๊ะเนาะมันก็เปิด เรือเปิดปูดใหญ่เลย <laughs> อันนี้ไม่ใช่สัญญาณเตือนภัย ภัยพิบัติแต่จ้ะเสียงเออ อะไรแต่ของเรือเขาแห่ขบวนวันชาติของนอร์เวย์ด้วยจ้ะเด้อพี่น้อง สวยงามไหมจ้ะบรรยากาศ feel ก็สวยวิววิวสวยลักล้านจ้ะที่นี่ เสียงก็เปิดปูดเปิดแก่ของเรือ ให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะคะเนาะ แคม อ่ะ นาย เออ du kan stoppe min parkering der best. Du vil stoppe, ikke sant? Du kan stoppe der. Hvis du vil parkering der. อ่ะ
Nei. Ja, hvis du parkerer, parkerer her, så er det greit. Det var greit der.
อือฮึ ต่างชาติพูดลังนี้กัน โอเคโอเค อือฮึ จ้ะ เพื่อนบ้านเขาย้ายออกแล้วก็ที่มาจอดขอจอดรถไปสุดต้นไม้ แต่งตัวสวยไปดูลูกสาวมั้ง นี่จ้ะ ฮัลโหลพี่ตะฟ้า
Hallo. Ikke fine klær.
ไม่เป็นไร นี่
Skal jobbe.
นี่ตอนนี้ยาอยู่นี่จ้ะ อาจจะไม่ชัดเพราะยากลับกล้องไม่ได้ นี่ให้ดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ วิวสวยมากวันนี้ สวยตอนนี้ เรือกัน หยุดเปิดแก่แล้วจ้ะ เปิดแต่นี่เขาเรียกอะไรบีบแต่ ประมาณนี้จ้ะโอเคเนาะจ้ะคลิปนี้ก็เข้าไปเรือก็จะไปไปถึงไอ้ในตัวเมืองแล้วตอนนี้ก็ปิดเตะแหละ ยาก็จะ หยุดคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรได้ยามาอัปเดตให้ดูอีกค่ะ โอเคเนาะจ้ะนะเพื่อนบ้านก็สิมาจอด ขอจอดรถ นี่จ้ะฮอก็เตรียมแล้วฮอจะไปจุดพลุนี่ไปทำไมเนาะท่าจุด นี่ไปดูตรวจการ เฮลิคอปเตอร์จ้ะ โอเคเนาะจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้จ้ะ สวัสดีค่ะ